อิหยังมาอีกอันนั้น อู้ย บ่แม่นสิได้ห่อเมือบ่ <laughs> Oh my God. Oh my God. <laughs> พี่น้อง อุ้ย ร้านนี้อยู่ติดถนนใหญ่ทางไปศรีเกษ มื้อนี้พาพ่อใหญ่โรเจอร์มากินข้าวอยู่ร้านคักแฮงตำปากแตกพี่น้อง ป๊าด เมือง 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 ลาวสิกินได้บ่ หลงบอกเพิ่นว่าอย่าเผ็ด พี่น้อง อันนี้ยำทะเล ซีฟู้ด ยำยำ แอนอันนี้กะผัดกะเพราซีฟู้ดไข่ดาวจ้ะพี่น้อง เบิ่งลาวสิกินได้บ่ Yummy?
You need a plate, yeah, yeah.
จานใหญ่แฮงพี่น้อง น้องสาวยายมองมากินก่อนหน้านี้ เพิ่นว่าปาด ปาด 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 Amazing แฮง เพิ่นว่า เพิ่นว่าผู้ใดมากินร้านนี้ แซ่บอยู่แต่กินบ่หมด เพิ่นว่า หลายแฮง เพิ่นว่า จานใหญ่ เพิ่นว่าพี่น้อง อิหยังมาอีกอันนั้น อู้ย บ่แม่นสิได้ห่อเมือบ่ <laughs> Oh my God. Oh my God. <laughs> พี่น้อง อุ้ย
That's mine, that's mine.
อุ้ย พี่น้อง เพิ่นว่าพ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นเห็น เพิ่นว่าของข่อย ของข่อย เพิ่นว่า
That's mine.
พี่น้อง เบิ่ง สิบ่ Amazing จั่งใดพี่น้อง
That's mine, that's mine.
พี่น้อง โอ้ย พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นเห็น เพิ่นว่า โอ้ ของข่อย ของข่อย เพิ่นว่า ตาย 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 พี่น้อง น้องสาวยายมองว่า ถ้ากินบ่หมดนี่ เขามีถุง มีหนังยาง มีหยังให้ห่อกลับบ้านนำเลยจ้ะพี่น้อง ทุกอย่างในนี่เขาว่า ให้ห่อกลับบ้านนี่เฮ็ดเอง เสิร์ฟน้ำเอง หยังเองเลยจ้ะพี่น้อง เหมือน เห็นไหม เขามาขายของคือเขามาเอาบุญเนาะ <laughs> อันนี้ก็เฮ็ดใหม่ๆจ้ะพี่น้องนี่ นี่ถังละ 40 บาท แคบหมูจ้ะ เพิ่นเฮ็ดเองจ้ะ และกินเร็วแท้พ่อใหญ่ ปื๊ด กลับหมดก่อนหมู่ <laughs> เพิ่นเจตนา เพิ่นเจตนาสิกินข้าวกับยำยำ เนาะ ยายมองกินยังเผ็ดเด้อ พ่อใหญ่โรเจอร์ โอ้ โอ้ แซ่บแซ่บ เพิ่นว่า ตำปากแตก สมชื่อตำปากแตก อันนี้คือสิเป็นยำปากแตกพี่น้อง <laughs> พี่น้อง ใหญ่โรเจอร์ คักแฮงเจ้า โรเจอร์ you eat all. <laughs> พี่น้อง น้องสาวยายมองว่า
Not me, not me.
น้องสาวยายมองว่าสั่งจานหนึ่งอ่ะ กินสองคน แต่ว่าสำหรับพ่อใหญ่โรเจอร์ สามจานต่อคนพี่น้อง
Not me.
เพิ่งเรากินพี่น้อง
Me?
เนี่ย
<laughs>
เออ สิได้กินบ่นี่
Soup Chinese style.
เนี่ย Chinese style เพิ่นว่า ต้องกินแบบนี้เพิ่นว่า นี่ยกซดเลย
Good, 'cause there's nobody looking.
เพิ่นว่า
Good, nobody's looking.
เพิ่นว่าบ่มีผู้ใดดอก เพิ่นยกซดได้เพิ่นว่า
Nobody's looking. Nobody's looking.
Chinese style เพิ่นว่า นี่ กินฟรีพี่น้อง นี่เพิ่นผู้ใดกินบ่หมด เพิ่นมีไว้ให้ห่อ อุ๊ย น่ารักจังเลย Amazing มาก ก่อนกลับอย่าลืมซื้อทองม้วนกะทิสดกับขนมบ้าบิ่น หอมนุ่มแฮงจ้ะพี่น้อง ผู้ใดได้กินสิติดใจ